มะเขือลูกโตๆครับ มะเขือพวงก็ลูกโตๆนะ มะเขือยาวลูกโตๆ ส่วนอันนี้ก็กำลังที่จะปลูกใหม่ สวัสดีครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมสวนเกษตรอินทรีย์ผสมผสานของ พี่ราตรีที่อยู่อำเภอขานุวรลักษ์บุรีจังหวัดกำแพงเพชร พอดี ผมมาทำธุระที่อำเภอขานุวรลักษ์บุรีก็เลยมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมสวนของพี่แก ผมได้มาดูแล้วเป็นสวนที่น่าสนใจมากก็คือเกษตรผสมผสานและก็เกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเยี่ยมชมว่ามีอะไรที่น่าสนใจหรือว่า แนวการวิธีดูแลรักษาปลูกพืช คุณพี่เขาใช้วิธีไหนเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เจ้าของสวน ส่วนอันนี้ก็กำลังที่จะปลูกใหม่ บริเวณจุดนี้ของพี่เขาก็ กำลังจะปลูกถั่ว ถั่วฝักยาวนะครับกำลังจะปลูกถั่ว กำลังลงแปลงถั่ว ส่วนบริเวณด้านข้างนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า ทุกอย่างปลอดสารเคมีหมดเลยนะครับ ส่วนบริเวณ กลุ่มกลางนี้ก็จะ รวมทุกพืชพันธุ์มีทั้งมะเขือเปราะ มะเขือสารพัดมะเขือเลยครับนี่เจ้าของสวน พาไป ดูเจ้าของสวน สวัสดีครับคุณพี่ราตรี อ้าวสวัสดีกล้องหน่อย อ้าว เขาจะเขิน <laughs> คุณพี่ราตรีจะเขินกล้องหน่อยนะครับตอนนี้จะทำอะไร
เห็ดข้างตัว
อืม เขาจะทำค้างถั่วนี่ อันนี้ถั่วปลูกกี่เดือนละ
บ่ถึงเดือนแล้ว ปลูก
ยังไม่ถึงเดือนนะครับ
อืม
นี่ ก้า ที่จะเตรียมปลูกใช่ไหมคุณพี่ราตรีมีก้าอะไรมั่งแนะนำหน่อยครับ
อืม
แนะนำหน่อย
มีบะกอ
อันนี้
ฟักทอง
อันนี้มะละกอ
อ่าฟักทองแล้วก็พริกขี้หนู
อันนี้พริกพริกขี้หนู
อ่า
แล้วนี่
อันนี้มะเขือเน่า
นี่พริกขี้หนู อันนี้มะเขือยาว
อืม
นี่
อันนี้พริกขี้หนูเหมือนกัน
พริกขี้หนู อันนี้คืออีกหนึ่งชุดที่กำลังจะเตรียมปลูกนะครับนี่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตอนโตแล้วเก็บผลผลิตได้เดี๋ยวไม่แน่จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมอีกคลิปครับ ไปเดี๋ยวตามเจ้าของสวนเขาไป นอกจากไอ้ ปลูกถั่วฝักยาวแล้ว มีอะไรมั่งให้ คุณพี่ราตรีเขาแนะนำ สวนเดี๋ยวจะให้พี่ราตรีเขาแนะนำสวนให้ เพื่อนๆชมครับ อันนี้กำลังทำ อะไรนะ เขาเรียก
รากถั่ว
ค้างถั่ว กำลังทำค้างถั่ว อันนี้ทำคนเดียวนะครับนี่ ทั้งปลูกทั้งเก็บทั้งเอาไปขาย ก็ไม่ไกลนะครับบริเวณนี้ก็อยู่ข้างบ้านเลยนี่บ้านคุณพี่เขา อยู่ข้างบ้านเลย ทำอยู่ข้างบ้านเลยนะครับนี่
เหม็นแนวเนาะ
จุดนี้ก็จะเป็นพริกที่พี่เขากำลังปลูกใหม่ นี่กำลังโต อันนี้พี่ราตรีปลูกได้กี่วันแล้วครับนี่พริกนี่
เดือนหนึ่งได้หรือมั้ง
ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
อืม
พอดีเสียงพี่เขาไกลไมค์หน่อยเดี๋ยวผมจะบางทีเสียงไม่ค่อยได้ยินผมก็จะ ให้พี่เดี๋ยวจะพูดอีกทีซ้ำอีกทีนึงครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพริกที่กำลังโตเนาะ
อืม
กำลังจะโต
อันนี้ได้ สองเดือนกว่าเนี่ย
อันนี้ประมาณเดือนกว่า ประมาณเดือนกว่า ส่วนนี้มะเขือมะเขืออะไร
มะเขือเจ้าพระยา
มะเขือเจ้าพระยา อันนี้เก็บเก็บขายไปหรือยังครับนี่
ย่างเพิ่งเป็นหน่วย
อ๋อเพิ่งเป็นลูก
เออเป็นอ่ะ
นี่ครับ เพิ่งเป็นลูกกำลังจะเป็นลูกนะครับไอ้มะเขือเจ้าพระยา
อืม
เดี๋ยวให้พี่เดินนำพี่ราตรีเดินนำเลย ส่วนข้างนี้ก็จะเป็น
เอามะเขือยาว
มะเขือยาวเลยเอามาโชว์อันนี้เก็บไปกี่รอบแล้วครับ
โอ้หลายรอบละ
เก็บไปหลายรอบแล้วอันนี้คือเก็บไปหลายรอบแล้วนะครับ
อ่า
เก็บไปขายดิ
เอาจะไปกิน
เอาเก็บไปกินทั้งเก็บไปกินเก็บไปขายครับ นี่อันนี้คือมะเขือยาว ก็จะปลูกแซมไป
อืมปลูกแซมในกล้วย
แทบทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับปลูกแซมนะครับ ถัดไปก็จะเป็น พริก
อ่า เอาละ แมงลัก
พริกแล้วก็เม็ดแมงลัก
อืม
ใบแมงลักนะครับ นี่ก็จะปลูกแซมกันไปประมาณนี้
อืม อันนี้ก็มะเขือพวง
มะเขือพวง
กำลังเป็นลูก
มะเขือพวงเดี๋ยวดูให้ดูฝั่งนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับ
กำลังเป็นหน่วย
นี่
โอ้เยอะขนาด เป็นไว้ทุกต้นเลยอะ
อันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวงปลูกแซมไปกับพริกแล้วก็กล้วยนะครับ คือกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะครับ
นั่นแหละ
เนี่ยไม่ต้องไป ตลาดเลยครับก็คือแวะมาที่ข้างบ้านนี้ก็คือมีพร้อมทุกอย่าง นี่ด้านในก็จะเป็น ส่วนตรงนี้ก็
หัวละ ค่ะ
ในตรงไหนโหระพา
เนี่ย
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นโหระพา
อืม
นี่ก็จะเป็นแปลงยาวๆของพี่เขา เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะ
ตะไคร้ปลูกตะไคร้
ด้านข้างก็จะเป็นตะไคร้
ว่านมาปลูกไอ้ ยังอ่ะผักปัง
อันนี้ก็จะเป็นพริกล้วนๆเนาะ
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นพริกทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนวิธีการให้ปุ๋ยหรือว่าการรดน้ำพี่เขาก็จะทำ อันนี้เขาเรียก ปุ๋ยน้ำนะครับเนาะ
เออปลูกจุลินทรีย์
ปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำนี่ปุ๋ย
จุลินทรีย์
จุลินทรีย์เขาทำเอง
อืม
อันนี้หมักเองเนาะ
จ้ะ
แล้วแล้วเวลาเวลาเวลาให้ปุ๋ยนี้ให้ยังไงพี่นาทีให้ยังไงฉีด
ฉีด ฉีดฉีด
ฉีดฉีดทุกวันหรือว่า
ฉีดอาทิตย์ครั้งนึง
ยังไง ฉีดอาทิตย์ละครั้ง
อืม
แล้วรดน้ำนี่ยังไงครับ
รดน้ำเหรอ
อ่า
รดน้ำซอยเอา
อ๋อ
เขาดูดขึ้นมาดูดดูด
อ่า อ่ะอ่ะรดน้ำนี่รดทุกวันไหม
บ่ต้องรดทุกมื้อฝนมันมันหน้าฝนเด้อ
อ๋อช่วงนี้หน้าฝนไม่ต้องรดทุกวันนะครับ นั่นก็จะเป็น ปุ๋ย ที่พี่เขาทำเองปุ๋ยน้ำ จุลินทรีย์เนาะ
อืม
ตรงนี้ก็จะแซมแซมด้วยอ้อยครับนี่
อ้อยอันนี้อ้อยอหย่างอะอ้อยที่เขากินน้ำอะ
อ่าอ้อยอ้อยหวานที่เขาคั้นน้ำกินนะครับ
เออ
เอออ้อยนี้
โอ้ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยแล้วเขาเขาจะมาเก็บหญ้าถอนหญ้าพวกนี้ มะเขือพวงนี้ดกจริงๆนะครับ เต็มเลย เดี๋ยวพาไปถ่ายจนสุดสวนของพี่เขาเลย ส่วนบริเวณสุดนี้ก็จะเต็มไปด้วย พันธุ์พริกต่างๆของพี่เขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมะนาว แซมอยู่ตามจุดต่างๆ พริกนี่ก็จะเก็บไปขายแทบทุกวันนะครับเก็บมั่งไม่เก็บ
ไปเที่ยวบ่อย
ไม่เก็บมั่งก็ยังดกเต็ม ส่วนติดกันก็จะเป็นถนน หน้าบ้านของพี่เขา ส่วนน้ำที่ เอาขึ้นมา ใช้ที่สวนนี้ไม่ใช่น้ำประปานะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆไปดูว่าเขาใช้น้ำอะไรขึ้นมาลดใน ในที่สวนของพี่เขา ส่วนบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณที่พี่เขาดึงน้ำขึ้นไป ลดที่สวนด้านบนนะครับ ที่ผมเดินลงมาถ่ายเพื่อนๆดูก็จะลงมาจาก ฝั่งถนน ตรงข้ามกับสวนพี่เขานะครับเดินลงมาก็จะเป็นแม่น้ำปิงที่กว้างใหญ่มากเลยนะครับ คือพี่พี่สาวเขาก็คือจะเอาน้ำจากตรงจุดเนี้ยปั๊มขึ้นไปรดน้ำผักเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่า แม่น้ำใหญ่ขนาดไหน เป็นแม่น้ำสายหลักเลยนะครับแม่น้ำปิง ก็จะกว้างใหญ่เลยนะครับนี่ก็ข้างๆก็จะเป็น ท่าทรายหรือเขากำลังดูดทรายกันนะ ครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับผม